ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้เรามาจะเล่น เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ อะไรนะ เดี๋ยวไปดูชื่อแป๊บ เรามาอยู่เกม Plug and Play กันก็เป็นเกมเกี่ยวกับปลั๊กปลั๊กเนี่ยแหละ ปลั๊กนี่ปลั๊กคือปลั๊กไฟเนาะเข้าใจตรงกันนะ ชื่อเกมน่าจะรู้อยู่ว่าเป็นอย่างนี้เนาะ เปิดแล้วอ่ะ เอ่อ จะเสียบตรงไหนอ่ะ โอ้ย จะเสียบตรงไหน โอ้ยแสบตา โอ้ยจะเสียบตรงไหน จะเสียบตรงไหนเกมนี้มันคิดอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยมืดปรับโฟกัสมืดแล้วนะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย เกมนี้ไม่ต้องการอะไรจากสังคม จากสังคมแน่ ทำไมปลั๊กมันกระดูกกระดิกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว วัด เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใหม่ดิ เปิดไฟก่อน มันมืด โหคิดตั้งนานเป็นคนคิดแล้วเนี่ย อ่า อ้าว หดได้ ถ้ามีอีกไม่รู้จะเสียบไงวะเนี่ย โอ้ ทำอะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ขี้ออก ขี้ออกมาเป็นท่อนๆเลย มันคืออะไรเนี่ย ปลั๊กเหรอ ไอ้ปลั๊กหัวบนที่ปัญหาอ่ะ มีปลั๊กกับที่มีแท่งกับมีรู ฮัลโหล เอ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ่อ คุณรู้จักฉันไหม คุณ อ่า อันนี้กัน
You?
คุณรู้จักคุณไหม No I don't know ฉันไม่รู้จัก เอ่อ Do you me
Do you know me?
เออ คุณรู้จักฉันเปล่า
I know.
I know it no แปลว่าอะไรวะ I know
No.
No, you don't.
<laughs> Yes
Yes.
No.
No
Yes.
Yes
No.
Yes
No.
อ้าว ฟังไม่รู้เรื่องบอก Yes
No.
ฮ่าเถียงอีกอ่ะ no ก็ no
No.
Yes.
แน่กวนกวนเราตอบ no มันตอบ yes เราตอบ yes มันตอบ no
I love you.
I love you Are you sure
Are you sure?
No.
<laughs> I Are you sure นี่มันจะทำอะไรกันเปล่าเนี่ย Are you love me I love you
I like you.
เอ้ย I love you
I think you don't like me.
Love me Hug me กอดฉันดิ
I'm not sure.
I am not ฉันไม่แน่อะ
Do you listen to me?
เธอได้ยิน ที่ฉันพูดไหม
I do.
ได้ยิน
Sure.
Sure
Yes.
Yes No
Yes.
อ้าวเถียงอีก No
Yes.
อ้าวบอก no อ้าวเอาเถียงอีก
Yes.
อ่ะอ่ะตอบ yes ก็ได้ ดูมันตอบ no ว่าแล้ว I love you.
I don't think I love you.
อ้าว Are you sure?
I think you don't love me.
I know I love you.
คุณรู้ไหมฉันรักคุณ
I'm not sure.
Not really. I love
I do love you.
I don't.
do you I don't อ้าว What? เดี๋ยว อันไหนกันแน่เนี่ย อ่า อันที่สองแล้วกัน
Hurts.
อ้าว
I'm leaving.
อีดีอีกอะไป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 เดินไปลูก เอาต้องค่อยๆลากไปนะเนี่ยชึบ นี่ โอ้โหมิตรภาพ เอ้ย เอาออกกันได้แล้วเนี่ย เอาเอาออกกันได้แล้ว What? ทำอะไรเนี่ย What? เอาแล้วอีนี่มาจากไหน เดี๋ยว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 ไม่ใช่วายนะเนี่ย ไม่ใช่พ่อพวกจิ้นวาย เดี๋ยวดูดิเสียบได้ไหม เสียบ เสียบได้ไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ย What? อะไรเนี่ย ดูมันเดินสิ <laughs> อย่างฮาเฮ้ย มีใครมาไหน ฮัลโหลกาย ดูดิมันเสียบได้ไหม โอ้โห เกมนี้มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไร โอ้ย อุ้ย อ้าว กำ งั้นก็ถ้าชอบอย่าลืมไลค์ subscribe เหมือนเดิมด้วยงั้นก็แค่นี้เลย เย้